เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมอยากรู้หมอเป็นคู่ใจ ตกตะลึงสอดส่องมองแอวแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้ฝันลำถึงรำพันแม่เอ๋ย อยากถูกจิกเนื้อเป็นชิ้นด้วยมือของเธอ นะเธอได้โปรดขยี้ก็คงจะดีไม่นาน
อารมณ์
แล้วก็ไม่
คน คิดว่าพี่จะกินอะไร
คิดว่าพี่แอมกินช็อกโกแลต
สักอันหนึ่งอะไร
หัว
พูดถูกใจเลยอะมันเยิ้มไงน้องมันก็เยิ้มเยิ้มเยิ้มชอบที่พี่อ้ำอ้วนขึ้นไม่ใช่อะไรเลยนะอีพวกนี้เท่านั้นเลยของ อ้าว
องุ่นที่องุ่น ฟังไหม
มีไส้ไหลข้างในด้วยนะ
โอ้โหลาวาก็มา
น้องแอนไม่ชอบสิ่งที่น้องแอนไม่ชอบคือพี่อ้ำชอบหมด
ใช่เราอยู่ด้วยกันได้
แล้วอ่าชอบ
น้องแอนกินบลูเบอร์รี่
ละละมาโน
สาระมาโน วราสุริยัง
วลาเหรออันนี้อ่านวลาเหรอ
ใช่วราแทสี่
สี่คนเลยไหมข้างหน้าหรือว่าจะเอา
คนที่
รู้ว่ามีนะ
มา
หนึ่งสองสามคือเราต้องมีกล้ามท้องที่แข็งแรงก่อนนะครับ อุ้มเลย โอ้โหเส้นเลือดเกือบแตกเลย ออกกำลังกาย เทรนเนอร์เขาภูมิใจเรามากเลย
โอ้
ด้วยน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
เก่งตัวมาก
กิโลครับผม
ตอนนี้คอเป็นเอ็นขึ้นเลย มันสบายมากเลย
พี่อ้ำแข็งแรงมากครับ
โอ้สตีเบามาก โอ้ย
โอ้โอ้โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยครบแล้วครบเซตแล้วตัวตัวครบเซตตัวหนูแข็งแล้วค่ะ
ครบแล้ว พอแล้ว